สะพานแขวนเป็นโครงสร้างที่น่าทึ่ง และมีความสำคัญในการเชื่อมต่อพื้นที่ต่างๆ ทั่วโลก ในบทความนี้เราจะพูดถึง สิบ อันดับสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในโลก เริ่มต้นที่สะพานโยไลตี ในอาร์เมเนียที่มีความยาวถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร ที่เชื่อมโยงสองฝั่งของแม่น้ำ การเดินข้ามนี้มอบประสบการณ์การผจญภัยที่ไม่ซ้ำใคร ตามมาด้วยสะพานมิลาวาบา ในจีน ความยาว หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ เมตร คูณที่มีวิวภูเขาที่น่าตื่นตาตื่นใจ ส่วนสะพานทัมบานาในเนปาล ความยาว หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมตร ก็ถือเป็นอีกหนึ่งที่ต้องไปเยือน สะพานรีคอนในสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมีความยาว หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เมตร โด่งดังในการท่องเที่ยวสำหรับนักเดินป่า และอีกหลายสะพานที่สร้างขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ เช่น สะพานคาปิลาในตุรกี และสะพานตรินิตัชในบราซิล ที่ต่างทำให้เราหลงใหลในนวัตกรรมการสร้างสะพานกัน เดินข้ามสะพานเหล่านี้ไม่เพียงแค่การเปลี่ยนสถานที่ แต่ยังเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และวิวทิวทัศน์ที่น่าประทับใจอีกด้วย สะพานแขวนเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความสะดวกในการเดินทาง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์